กองบัญชาการกองทัพไทยและมูลนิธินโยบายสาธารณะไทยนะคะได้ร่วมมือลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริมุ่งยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำโดยพลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและนายโชติโสพลพนิษฐ์ประธานมูลนิธินโยบายสาธารณไทย ได้ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำค่ะ การลงนามในครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาภัยแล้งน้ำหลากและปัญหาความยากจนผ่านการบูรณาการองค์ความรู้ด้านการจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริถ่ายทอดสู่ท้องถิ่นสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของชุมชนและพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน ซึ่งขอบเขตของความร่วมมือทั้งสองฝ่ายค่ะจะร่วมมือกันในหลายด้านที่สำคัญ ได้แก่การสำรวจพื้นที่และเก็บข้อมูลร่วมกับชุมชนการจัดทำฐานข้อมูลวิเคราะห์และวางแผนบริหารจัดการน้ำโดยชุมชน การพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการน้ำการสนับสนุนด้านงบประมาณบุคลากรและทรัพยากรที่จำเป็น นอกจากนี้ค่ะยังจะมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงรายโครงการย่อยนะคะเพื่อเป็นการผลักดันการดำเนินงานให้เกิดผลลัพธ์จริงในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นความยั่งยืนและสอดคล้องกับบริบทของชุมชนบันทึกข้อตกลงนี้ค่ะมีผลบังคับใช้เป็นเวลาห้าปีและจะมีการทบทวนรวมทั้งปรับปรุงในทุกๆห้าปีค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และความต้องการของประเทศ การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญของกองบัญชาการกองทัพไทยและมูลนิธินโยบายสาธารณะไทยในการบูรณาการองค์ความรู้และทรัพยากรร่วมกันเพื่อวางระบบการจัดการน้ำที่ตอบโจทย์พื้นที่และสร้างความมั่นคงทางคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนไทยในระยะยาวค่ะ